จังหวัดหนองคาย ประดิษฐ์ผีเสื้อจากผ้าไทยประจำถิ่นของจังหวัด ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย ร่วมประดิษฐ์ผีเสื้อจากผ้าไทยประจำถิ่นของจังหวัด เพื่อสนับสนุนการออกร้านงานกาชาดของสมาคมแม่บ้านมหาดไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะจัดขึ้น ณ สวนลุมพินี เขตปทุมวัน กรุงเทพมหานคร ในระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ รวม สิบเอ็ด วัน สิบเอ็ด คืน เมื่อช่วงบ่ายวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดหนองคาย ศาลากลางจังหวัดหนองคาย นายสมภพสมิตสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย นายไพฑูรย์มหาชื่นใจ รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย นายประดิษฐ์ ณัฐยาย พัฒนาการจังหวัดหนองคาย นางวันวิไลกันเพชร รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดหนองคาย นางชุติมาช่างเหล็ก รองประธานแม่บ้านมหาดไทย จังหวัดหนองคาย พร้อมหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงาน ได้ร่วมกันประดิษฐ์ผีเสื้อจากผ้าไทยประจำถิ่นของจังหวัด เพื่อสนับสนุนการออกร้านงานกาชาดของสมาคมแม่บ้านมหาดไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยสมาคมแม่บ้านมหาดไทย ได้เข้าร่วมออกร้านงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้แนวคิด เจ็ดสิบ พรรษา ขัตติยนารีรัตนา ปวงประชาสดุดี เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในวาระเจริญพระชนมพรรษา เจ็ดสิบ พรรษา ซึ่งมีการจัดกิจกรรมจำหน่ายบัตรจำหน่ายผีเสื้อเสี่ยงโชค จัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ จัดแสดงและจำหน่ายสินค้าโอท็อป โดยกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวม สิบเอ็ด วัน สิบเอ็ด คืน ณ สวนลุมพินี เขตปทุมวัน กรุงเทพมหานคร โดยรายได้จากกิจกรรมส่วนหนึ่ง มอบให้สภากาชาดไทย และนำไปใช้สนับสนุนภารกิจของสมาคมแม่บ้านมหาดไทย ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุข รวมถึงดำเนินกิจกรรมสาธารณกุศล ช่วยเหลือสังคมโดยส่วนรวม ซึ่งจังหวัดหนองคาย ได้รับมอบหมายให้ประดิษฐ์ผีเสื้อจากผ้าไทยประจำถิ่นของจังหวัด จำนวน หนึ่งพันห้าร้อย ตัว ขณะนี้ประดิษฐ์ได้กว่า แปดร้อย ตัวแล้ว